ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา โอวาทคุณครูไม่เล็ก
บัณฑิตคือใครเนี่ย ถ้าจะให้คำจำกัดความกันจริงๆแล้วล่ะก็ บัณฑิตเนี่ยใครก็ได้ นะ ใครก็ได้ที่ใจผ่องใส เป็นปกติ ใครก็ได้ จะอ่านหนังสือออกหรือไม่ออกก็ไม่ว่า ขอให้ใจมันผ่องใสเถอะ จะได้รับปริญญาหรือไม่ได้รับปริญญาก็ไม่ว่า ขอให้ใจมันผ่องใสเถอะ ยังไม่พอ นี่ว่าโดยเงื่อนที่อยู่ลึกๆในใจจริงว่าใจผ่องใส แต่นี่เมื่อกี้เราได้พูดค้างไว้หน่อยแล้วก็ผลจากการที่ใจผ่องใสน่ะ มันทำให้วินิจฉัยอะไรแต่อะไรไม่ได้มันถูกต้องร่องรอยเพราะฉะนั้นอาจจะขยายความได้อีกอย่างว่าบัณฑิตคือใคร บัณฑิตก็คือผู้ที่ ดำเนินชีวิตไป ด้วยสติและปัญญานะมีสติมีปัญญาอย่างดีเลย ทำไมจึงว่ามีสติมีปัญญาอย่างดีล่ะ ก็เพราะว่าใจมันใสอย่างที่ว่ามานั่นแหละ พอใจมันใส วิจารณญาณมันดีเหลือเกิน มันจะคิดมันจะพูดมันจะทำแล้วก็มันอยู่ได้สติกับปัญญา บัณฑิตคือใคร ถ้าว่าในส่วนแน่ๆลงไปโดยธรรมะส่วนลึกบอกว่าคือคนที่ใจใสเป็นปกติ ขยับออกมาอีกหน่อยผลจากการที่เข้าใจใสปกติเราอาจจะพูดได้ว่าบัณฑิตคือผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ด้วย สติและปัญญา คือเป็นคนที่มีสติดีเหลือเกินก็อาศัยใจที่มันใสนั่นแหละ อย่างที่ยกตัวอย่างไว้เมื่อกี้นี้ ทำไมสติมันดี ก็ใจมันใสก็เหมือนอย่างกระจกเงาไอ้ชนิดดีๆนะมีอะไรผ่านมาปั๊บแล้วมันเห็นละมันเป็นเงาติดเข้าไปในกระจกใช่แหละ ภูเขา กระจกแผ่นนิดนึงแต่ว่าภูเขาทั้งลูกก็เข้าไปปรากฏอยู่ได้ นะกระจกส่องหน้าแล้วกระจกนิดเดียว แต่ ขอให้มันใสจริงๆเถอะ เพราะมันใสจริงๆนะภูเขาทั้งลูกเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระจกนั้นได้เราเห็นได้เลย หน้าเราก็เบลอ ใหญ่กว่ากระจกตั้งเยอะเข้าไปอยู่ในกระจกได้อีกแหละ ตัวเราทั้งตัวตัวเบลอใช่เงาเข้าไปอยู่ในกระจกได้อีกแหละ ไอ้ของที่มันใสอย่างเงี้ย อะไรต่ออะไรมันเข้าไปอยู่ได้ สติมันดีนะใจคนที่ใสก็สติมันดีปัญญามันก็ดีดีพอที่จะแทงทะลุอะไรต่ออะไรได้ตลอดไปหมดแหละ ตรงกันข้ามคนใจคุณ ที่บอกแล้วว่าอุปมาเหมือนอย่างกระจกฝ้าหรือเหมือนอย่างก้อนกรวดก้อนหินน่ะ อะไรผ่านไปร้อยเที่ยวพันเที่ยวไม่มีเงาเลยเชียว นี่เป็นงี้มันด้านซะแล้วมันมัวซะแล้วมันขุ่นซะแล้ว นะ ตกลงเป็นอันว่าบัณฑิตคือใคร ใครก็ได้ที่มีใจผ่องใสเป็นปกติแล้วเลยส่งผลให้เขาดำเนินชีวิตดูด้วย สติกับปัญญา คือไม่ว่าเขาจะคิดจะพูดจะทำอะไรแล้วก็ ไม่ใช่สักแต่ว่าไม่ใช่สักแต่ว่าคิดอะไรก็ได้ก็โพล่งไว้ไม่ใช่ คิดก็มีสติ จะพูดก็มีสติ จะทำอะไรก็มีสติ สติมัน คอยมันกุมอยู่ตลอดเวลามันฉับไวเพราะว่ามันใสอย่างที่ว่านั่นแหละ ทีนี้ ถ้าจะดูให้ลึกเข้าไปอีก ดูให้ลึกเข้าไปอีกขยายคำว่า มีสติ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยสติกับปัญญาเนี่ย สามารถขยายโบราณขยาย ท่านใช้คำว่าอีกคำ บอกว่าบัณฑิตคือใคร บัณฑิตคือคนที่ สามารถหาประโยชน์ในชาตินี้และชาติหน้าได้ นี่โบราณว่าลึกขึ้นไปอีก แต่ว่า ถ้าพูดแบบภาษาเราแล้วก็แหมประโยชน์ชาตินี้ประโยชน์ชาติหน้าฟังไม่ค่อยออก ชักจะเป็นภาษาวัดมากไป มีภาษา ชาวบ้านชาวบ้านอย่างเราพูดกันแต่เข้าใจง่ายๆอยู่คำหนึ่ง ว่าอย่างนี้ บัณฑิตคือใคร บัณฑิตคือผู้ที่สามารถหากำไรชีวิตได้เต็มที่ ทั้งชีวิตในชาตินี้แล้วก็ทั้งชีวิตในชาติหน้า ถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็ พอจะมองออกกัน มันเป็นยังไงกำไรชีวิตชาตินี้กำไรชีวิตชาติหน้า ถ้าเป็นเด็กรุ่นหนุ่มรุ่นสาวขึ้นมา ไอ้กำไรชีวิตที่เรารู้จักนะบางทีมันรู้ไม่จริง เอาละ ยกตัวอย่างเอาอาตมาเองก่อนแล้วกัน เมื่อรุ่นหนุ่มขึ้นมาเนี่ยแหมวันนี้ ได้กินเหล้ากับพรรคพวกเป็นหมู่เป็นกลุ่มคุยกันเฮเฮรู้สึกว่าวันนี้เราจะได้กำไรชีวิต <laughs> เราว่าอย่างนั้นว่าตามประสาพานของเราสมัยโน้น ไปได้เกะเกะเฮเฮฮาฮา เที่ยวไอ้ที่เขาห้ามทำไอ้ที่เขาห้ามแหมรู้สึกมันกำไรชีวิตซะเหลือเกินจ้ะ แต่ว่าพอได้มาบวชแล้วพอเริ่มเข้าวัดแล้วยังไม่ได้บวชหรอก มันเริ่มเห็น พอลงมือฝึกสมาธิเข้าเริ่มเห็นแล้วว่า ไอ้กี่อย่างกี่อย่างที่คิดว่าเป็นกำไรชีวิตเมื่อสมัยเด็กๆเมื่อสมัยรุ่นๆมา ปรากฏว่ามันขาดทุนชีวิตหมดเลย พอเริ่มลงมือนั่งสมาธิสักหน่อย หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็สอน กำหนดนิมิตเป็นองค์พระไปนะไม่ถ้าไม่ถนัดองค์พระก็ดวงแก้วก็ได้ อ้าวนึกดวงแก้วที่แรกนึกถึงดวงแก้วนึกพักเดียวมันเปลี่ยนสภาพไป แทนจะเป็นดวงแก้วกลมๆมันเปลี่ยนเป็นขวดแก้วแล้วมีฉลากติดด้วย <laughs> เขียนข้างๆว่าแม่โขง ไปทำเอาไว้เยอะ มันโผล่ขึ้นมากวนละ ไอ้ที่เมื่อก่อนนี้ ได้ <laughs> เล่าบางๆเพลงเบาๆแล้วกัน ว่ากำไรชีวิตที่ไหนได้ล่ะ มันขาดทุนชีวิตซะแล้วพอเริ่มฝึกสมาธิรู้เลยอ้าวนี่ขาดทุนแล้วเรา กว่าไอ้ภาพขวดแม่โขงเนี่ยไอ้ขวดโซดาไอ้ขวดเบียร์เนี่ย มันจะหายไปจากใจเนี่ย เป็นปีเลยกว่ามันจะหลุดไปได้อ้าวพ้นจากขวดแม่โขงขวดเบียร์แล้ว เอ๊ะ คงจะเป็นเพราะเรานึกดวงแก้วนี่ มันจะถูกไอ้ของพวกนี้กวนเพราะฉะนั้นอย่าเลย เรานึกเป็นองค์พระดีกว่า ก็ตั้งใจกำหนดนิมิตองค์พระละดวงแก้วไม่เอาละหน้าองค์พระงามดี นึกหน้าองค์พระได้เดียวเดียวแล้วหน้าใครก็ทุกเข้ามาสอดแทนซะอีกแล้ว ได้แต่นั่งถอนใจไปเถอะถอนใจไปเป็นปี กว่าภาพเหล่านั้นจะเลือนไป เพราะว่า เมื่อสมัยโน้นก่อนที่จะเข้าวัด ไม่รู้ว่าอะไรคือกำไรชีวิต คิดว่าไอ้ของเกะกะทั้งหลายแหล่ที่เขาห้ามไว้ไอ้ของสนุกสนุกทั้งหลายแหล่นะ ที่ผู้ใหญ่เขาห้ามไว้นะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันเป็นกำไรชีวิตก็เลยไปฝืนไปทำเข้า ในที่สุดก็มารู้ว่าอ้าวมันขาดทุนชีวิตต่างหาก ไม่เอาแล้วเลิกกันนี่เป็นอย่างนี้